ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ Times Square of Asia เตรียมสร้างปรากฏการณ์เอนเตอร์เทนเมนต์เคานต์ดาวน์ระดับโลกที่ดีที่สุดตลอดกาล ในงานแถลงข่าว centralwOrld Bangkok Countdown 2025 The Original การโคจรมาพบกันของสองวง T-POP สุดฮอต วง Dice และวง PROXIE มาชวนทุกคนสร้างโมเมนต์ประวัติศาสตร์ข้ามปีกับความยิ่งใหญ่ของการฉลองเคานต์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็น Times Square of Asia พร้อมจัดเต็มศิลปินชื่อดัง รวมส่งมอบความสุข อุ่นเครื่อง ความมันตลอด 10 วันเต็ม กับมินิคอนเสิร์ต Central World New Era Music Festival ชมฟรี ระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 ธันวาคม 2567 และวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ปิดท้ายการนับถอยหลังข้ามปีสุดยิ่งใหญ่ กับงานเคานต์ดาวน์ระดับโลกที่ดีที่สุดของไทยที่เซ็นทรัลเวิลด์
Thailand Bangkok Countdown นะครับ ปีนี้ CentralPattana เนี่ยจัดนะครับ 17 แลนด์มาร์คนะครับ 16 จังหวัดนะครับ คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมงานทั้งหมด 1.5 ล้านคนนะครับ ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะมีคนติดตามทางไลฟ์ทางโซเชียลมีเดียมากกว่า 50 ล้านคนครับ
ค่ะความยิ่งใหญ่ของปีนี้แตกต่างจากปีก่อนๆยังไงบ้าง
ปีนี้เนี่ยเราทำเป็นเรียกว่า Original Countdown นะครับ Bangkok Countdown ที่ Central World เนี่ยเราจัดมาเป็นปีที่ 24 นะฮะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่มีคนสามารถเข้ามาร่วมงานได้มากที่สุดในประเทศไทยนะฮะ โดยใช้พื้นที่กว่า 25,000 ตารางเมตรนะครับ จุคนได้ 250,000 คนนะครับ เป็นสถานที่เขาดาวกลางเมืองที่มีคนเยอะที่สุดนะครับ ปีนี้ไฮไลท์ก็คือว่าเราจะมี brand ambassador นะครับของเราในการที่จะกระจายเขาดาวทั่วโลกคือหลินออมนะครับ แล้วก็ฟิล์มแอนด์เบกกี้นะฮะในการที่เป็น brand ambassador ปีนี้นะฮะ รวมถึงไอตัวดิจิทัลนะครับ art toy นะฮะ เป็นครั้งแรกที่เราเอา digital art toy เนี่ยมา อยู่ในเขาดาวนะครับ แล้วก็มีการแจกลาบูบูนะฮะ limited edition พิเศษ 100 ตัวนะครับ มีการแจก point one card 1 ล้าน point ในงานเขาดาวปีนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีศิลปินทั้งหมด 14 วงนะครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ non stop ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ศิลปินนี่ก็คือว่าจะเป็นสุดยอดของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินรุ่นเด็กนะฮะอย่าง พิกซี่นะครับ 4EVE นะฮะศิลปินดังๆอย่าง BUS นะครับ Proxie นะฮะศิลปินที่เป็น แลนด์มาร์กอย่าง Tattoo Color นะครับThree Man Down นะฮะ Your Boy PT นะครับ แล้วก็มี 4 จตุรเทพของเราในการที่ไฮไลท์ของเราก็คือ PP Billkin นะครับไอพาริสเจเลอร์นะครับ แล้วก็นนทนนท์นะฮะ ทุกคนจะมาสร้างโชว์พิเศษให้กับเขาดาวปีนี้ครับ
คาดการณ์ได้ไหมคะว่าคนจะเข้ามาร่วมงานประมาณ เท่าไหร่อะไรเงี้ยถึงจะตามเป้าอะไรเงี้ยในปีนี้ใช่ค่ะผู้คนที่มาเข้าร่วมงาน
คาดการณ์ ปีนี้คนเข้ามาร่วมงานก็ทั้งหมดในลานที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็คือ 2.5 250,000 คนนะครับ แต่ว่าเขาดาวที่เราจัด 16 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยจะมีคนเข้ามาร่วมประมาณ 1.5 ล้านคนครับ
เรามอง mood ของการบรรยากาศจับจ่ายยังไงบ้างอะคะสำหรับปีนี้
คิดว่าปีนี้จะทำลายสถิติที่แล้ว
ปีนี้เนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์เองเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวมากกว่า 50% ตอนนี้ที่เข้ามาเซ็นทรัลเวิลด์เราก็อยากให้เขาดาวของเราปีนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งทุกปีก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ mood ของการจับจ่ายเนี่ยคาดว่า traffic จะเพิ่มขึ้นในวันเขาดาวเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30% ครับ
คาดหวังว่าจะทำลายสถิติในปีก่อนๆมาที่จัดมาบ้างไหมครับ
เนื่องจากพื้นที่เรามีแค่ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าก็คงจะจุได้เท่ากับปีก่อนๆก็คือ 250,000 คนนะครับ แต่เราคิดว่าทั้งหลินออมที่เป็น brand ambassador เราเนี่ยกับฟิล์มเบกกี้เนี่ยจะเป็น brand ambassador ที่จะเผยแพร่ Bangkok Countdown ที่ Central World เนี่ยให้เป็น destination ของทั่วโลกนะครับ เพราะว่าน้องสองคนเนี่ยก็เป็นเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่คนทั้งเอเชียติดตามอยู่ครับ
2.5 นี่พื้นที่ centralwOrld เท่ากับปีก่อนแต่ 1.5 ล้านที่ทั่วประเทศนี่มันเยอะมากกว่าปีก่อนไหม
ทั่วประเทศ มากกว่าปีก่อนครับมากกว่า
ปีก่อนเยอะมากกว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์นะปีก่อน
ปีก่อนนี่น่าจะประมาณ 1.2 ล้านคนครับครับ
อ๋อ ตรงถามนิดนึงค่ะอย่างพื้นที่โซนภาคใต้ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ mood มันกระทบบ้างไหมคะหรือยังไงบ้างในส่วนตรงนี้
ก็ไม่มีปัญหาเลยหาดใหญ่ก็จัดได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหาไม่น่าไม่มีปัญหาใช่
หาดใหญ่จะไม่เหมือนเดิม
ขออนุญาตถามถึงมาตรฐานความปลอดภัยในงานนิดนึงค่ะว่ายังไงบ้างเพราะว่าคนน่าจะมาเยอะ
ครับเราร่วมมือกับทั้งทางกทมนะครับทางเทศกิจแล้วก็ตำรวจนครบาลนะครับในการจัดมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราทำมาเป็นที่ 24 แล้วนะฮะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับแล้วก็ตรวจอาวุธคอยดูแลความปลอดภัยให้กับ คนที่มาร่วมงานเขาดาวเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะฮะที่เราจะมีการเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็ อยากให้ความสำคัญว่าที่นี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็มีรถรับส่งนะครับแล้วก็ BTS นี่ก็ปิดถึงตี 2นะฮะก็สบายใจได้ว่าคนที่มาเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยสามารถที่จะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
แสดงว่ามาทางรถไฟฟ้าก็ได้ทางเรือก็ได้ทางรถส่วนตัวก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่าจะเส้นทางไหนจะสะดวกกว่า
ส่วนใหญ่ก็จะ ก็มารถไฟฟ้าก็สะดวกที่สุดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทุกๆปีก็ที่ คน ที่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับ
ปีนี้เรามีขสมกเข้ามาร่วมมืออีกหนึ่งท่าน
ปีนี้เรามีขสมกนี่มาร่วมในการที่จะรับส่ง คนที่มาเขาดาวเนี่ยให้กลับบ้านโดยปลอดภัยด้วยครับ
อืม
Mood ช้อปปิ้งปลายปีนี่ปีนี้ที่ททท.บอกนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเกิน 31 ล้านคนแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยโรงแรมทั้งในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยก็เต็มนะฮะแล้วรัฐบาลนี่ก็มีการจัดโปรโมทให้กรุงเทพเนี่ยเป็น destination ของโลกล่าสุดที่เพิ่งจัดวิ่งมาราธอนไปเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติและทุกคนก็อยากมาที่เมืองไทยครับก็น่าจะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยก็จะ boost ธุรกิจค้าปลีกของเราในช่วงเดือนธันวาครับ
คาดว่างานเขาดาวน์ค่ะจะกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวค่ะเติบโตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ในไตรมาสสุดท้าย
คิดว่าในยอดของ การเข้าดาวน์เนี่ยจะทำให้ traffic เนี่ยมากขึ้นประมาณ 30% นะครับแล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายให้เพิ่มขึ้นจากเดิมได้ 20% ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนค่ะนักท่องเที่ยวมาร่วมเขาดาวน์
ครับก็ปีนี้ครับ CentralPattana เนี่ยจัดงานเข้าดาวน์เนี่ย16 จังหวัด 17 แลนด์มาร์คนะครับทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านเนี่ยฮะที่อยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยมาที่เซ็นทรัลได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพก็ให้มาที่เนี่ยฮะ Bangkok Countdown ที่ลาน่า centralwOrld นะครับก็คิดว่าจะเป็นงานเคาท์ดาวน์ที่รวมศิลปินทั่วเมืองไทยดังๆเนี่ยนะฮะเล่น Non-stop Music ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป พบกับพลุนะฮะที่สร้างสรรค์สีสันสุดตระการตารวมถึงจอ panoramic นะฮะที่จะเอา art toy digital art เนี่ยเข้ามานะฮะอย่าลืมนะครับว่าคนที่มางานเคาท์ดาวน์เนี่ย100 ท่านจะได้สิทธิ์นะฮะ ลาบูบู Limited Edition นะฮะที่ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนในโลกนี่100 ตัวนะครับรวมถึงได้รางวัลจาก One Card 1 ล้าน point ด้วยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับถ้า เชิญพาคนที่คุณรักนะฮะมาร่วมโมเมนต์เคาท์ดาวน์ด้วยกันที่เซ็นทรัลทุกสาขาครับ